ครับ สวัสดี FC จูเนียร์ทุกท่านนะครับ เหมือนเดิมครับวันนี้เรามาในนาม เจ้าเดก้านะครับ 6HE1 ครับ 6HE1 ครับ195แรงครับ เจ้าเดก้าครับ หลังจากที่ไปอาบน้ำปะแป้งอยู่หลายวันนะครับ วันนี้ก็ได้โชว์ตัวเป็นครั้งแรกนะครับ ในสไตล์ของจูเนียร์เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ในสไตล์พื้นๆนะครับ ใส่หมวกก็ขากระจกโคมไฟธรรมดานะครับกันชนบังฝุ่นหน้าก็เต็มเดิมครับสวยๆหล่อๆครับ ราคาก็ตาม ต้นทุนของลูกค้านะครับ เป็นสีน้ำเงินแก้วนะครับ ตัวนี้ครับ แต่ครับ ทีมงานกำลังจะซ่อมมอเตอร์อยู่ครับนี่คือเคล็ดลับนะครับ สำหรับใครที่ไม่ต้องการซื้อมอเตอร์ใหม่นะครับ เรามีวิธีซ่อมนะครับ เชื่อมผ่าน้ำนะครับ เชื่อมผ่าน้ำใต้มหาสมุทรนะครับรับรองว่าอยู่ดีแน่นอนครับไม่ต้องห่วง เป็นมอเตอร์ยกกระจกนะครับเฟืองยางกันกระแทกแตกนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินแก้วครับ สีลวดลายลูกค้าเป็นคนสั่งเองนะครับ วันพีคครับสุดยอดนะครับ วันพีควันพีค เหมือนเดิมเลยครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ภายใน ตกแต่งสีสันสวยงาม ที่สำคัญก็มีจอไว้ดูหนังฟังเพลงได้ จอดีน7 นิ้วเราแถมให้ลูกค้า ฟรีนะครับ บอกว่าสวยครับวันนี้สวยรับรองได้คุ้ม ค่า ในการรอคอยแน่นอน แล้วเราก็จะทำตัวกันฐานน้ำเคลื่อนนะครับล็อกไว้เลยครับ ทั้งหน้าหลังครับ มีกองดักน้ำก็ ครบนะครับ
ปกติเราเชื่อมยากเลยมันใส่น้ำความเย็น
ครับ ที่สำคัญมีตัวล็อกกันดำร่วงเลยนะครับเวลาเราไว้ซ่อมรถนะครับตัวนี้ ก็ยกขึ้นโอ้ครับยกขึ้น แหมบาดมือแล้วเลือดแล้วเลือดแล้วครับ แสดงว่าคมครับ คมดีครับ ยกขึ้นไปอย่างนี้นะครับยกขึ้นไปจะค้ำ ก็จะมีฐานรับตรงนี้ครับค้ำรอครับ ดำเป็นดำ4 ตันครับทั่วไปครับสเปคห้างครับ